ก่อนที่จะมาบวช1 ปี อาตมาคิดฝักใฝ่ในเรื่องอย่างเนี้ย มีเงินนะมีอาตมานี่ไม่ค่อยอาภัพเพราะว่า ทำงานหาง่าย อยู่เมืองไทยนี่อยู่ไหนก็มีคนอยากจะให้ไปทำงานบริษัทใหญ่ๆอยู่เมืองนอกเนี่ยเขียนหนังสือติดต่อทางแมกกาซีนสามารถสมัครงานได้ ก็มีความคิดอยากจะช่วยบ้านช่วยเมืองตนเอง อาตมาเคยเลิกเป็นลูกจ้างเขาพักหนึ่ง มาซื้อรถแทรกเตอร์ รถตัก รถ10 ล้อรถดำเป็นผู้รับเหมา เข้าใจว่าถ้ามีเวลา ว่างเราก็จะได้ช่วยสังคมสร้างวัดสร้างวาด้วย ปรากฏว่า อยู่กับสังคมไม่ได้ เพราะว่าใจ มันอยู่กับเขาไม่ได้ อาตมารู้จักว่า โกงบ้านโกงเมืองเป็นอย่างไร ในช่วงเป็นผู้รับเหมา รับเหมาสมัยนั้นเงินผันออกมาใหม่ๆไปรับเหมาเงินเต็มกระเป๋า ไม่ขาด 7-8 หมื่นอย่างน้อยเป็นแสนแสน แต่ไม่เคยสบายใจ เวลาไปรับโครงการใด700,000 800,000อย่างเงินผันอย่างขุดสระอย่าง ถมลูกรัง นายอำเภอเอาไป ปลัดขอไปผู้ช่วยบ้านกำนัน 10% 15% หนักๆเข้า 30% เมื่อ 30% แล้ว เราเองเขาก็สอนวิธีโกง คุณถ้าเขาให้ใส่500 คิวคุณก็ใส่เพียง250 คิว นี่คือความเสื่อมของบ้านของเมืองอาตมาก็เลยคิดว่า เราทำไม่ได้ เราทำดีมาตลอด ให้เราตายดีกว่าที่จะให้เราทำชั่ว ทำลายคุณงามความดีของเรา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะรวยอย่างนี้ ปรากฏว่า ไม่ครบปีอาตมาขายเลหลังขาดทุนย่อยยับ ไม่ปรารถนาจะอยู่ในวงการอันนี้คิดว่าถ้าอย่างนี้เราไปทำงานเงินเดือน 30,000 40,000 ดีกว่าก็กลับไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็มาซื้อที่ดินแปลงที่เราอยู่เดี๋ยวนี้ โยมอาจจะอยากรู้ว่าที่ดินเดี๋ยวนี้มีกี่ไร่ นิเพทพระรามในครั้งแรกมีที่ดินตรงเนี้ย20 ไร่ มาถามพ่อใหญ่เป้ในนาติดกัน ถามซื้อ อยากจะสร้างเป็นวัดอยากจะมีวัดในอุดมคติ แกก็ใจดีโอ้ยขันมึงสิเฮ็ดวัดกูสิให้ซื่อๆช่วงนั้นยังเป็นฮิปปี้ผมยาวๆนะยังไม่ได้บวช ผมจะเอาไปยังพอไง